มีนักเรียนถามเหมือนกันว่าครูคะเวลาต้องหายใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไกด์เนาะว่าหายใจเข้าหายใจออก
เออ
อย่างเงี้ย
แรกสุดก็คือตัวคุณครูนั่นเองนะครับ ที่พาให้การฝึกเนี่ยเกิดความสงสัย <laughs> เพราะคุณครูเนี่ยเป็นคนไกด์ว่าหายใจเข้าเหยียดแขนหายใจออกพับตัวนู่นนี่ทีนี้นักเรียนเนี่ยได้ยิน wording แรกเนี่ยนะครับหายใจเข้าเหยียดแขนคิดว่านักเรียนจะสงสัยเรื่องอะไรก่อนหายใจก่อนแล้วค่อยเหยียดแขนแน่ๆนะครับแต่จริงๆแล้วการฝึกโยคะเนี่ยในตำราเดิมเลยนะครับการหายใจเนี่ยนะครับมันไม่มีการกำหนด อืมฉะนั้นแล้วมันจะต้องหายใจไปตามปกติแต่ทีนี้นะครับพอคุณครูเขากำหนดนะครับ มันก็กลายเป็นว่านักเรียนเลยพยายามอยากจะเปลี่ยนลมหายใจให้เหมือนคุณครูเพราะว่ากลัวทำผิด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราจะแก้ที่ไหนดีอะถ้าเราเป็นผู้ฝึกแล้วก็เป็นคุณครูแล้วคิดว่าเราจะแก้ที่ไหนดีเลิกพูดคำว่าหายใจเข้าหายใจออกดีไหม
ได้เหรอครู
ได้ไหมเออเพราะว่าคุณครูเนี่ยเขาพูดเรื่องหายใจเข้าหายใจออกนะครับหนึ่งสิ่งเพื่อทำให้เราเนี่ยมี awareness กับการหายใจหรือว่ามีความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นว่าอย่าลืมหายใจนะแล้วก็อันที่สองคือหายใจเข้ากับหายใจออกมีผลต่อการขยับจริงๆแต่เป็นเรื่องรองสำหรับโน้ตมองนะครับอืมเพราะว่าเรื่องแรกคือคุณจะต้องเข้าใจกล้ามเนื้อการขยับก่อนแล้วลมหายใจมันจะเป็นไปเองฉะนั้นแล้วมือใหม่นะครับหรือผู้ฝึกที่มีความกังวลเรื่องลมหายใจตามตำราเดิมไม่มีการบังคับลมหายใจเนาะตำราเดิมนะแต่ถ้าตำราใหม่อาจจะมีการคุมลมหายใจไปตามการทำท่าแต่ทีนี้โน้ตคุยเรื่องตำราเดิมเพราะว่าเป้าหมายเราคือภาวะสมดุลซึ่งตำราเดิมพูดไว้เยอะกว่านะครับก็หายใจปกติส่วนตัวคุณครูจะพูดว่าเข้าหรือออกตัวเราเองไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนลมหายใจให้เหมือนคุณครูตัวเราก็หายใจไปตามธรรมดาของเรานะครับ อ่าแค่นั้นเองพอเราไม่กักลมหายใจไม่กั้นลมหายใจภาวะปลอดโปร่งและเข้าใกล้คำว่าสมดุลจะเกิดขึ้นเยอะกว่าแต่ถ้าเรากักหรือกั้นลมหายใจไว้ภาวะที่เทนส์หรืออึดอัดจะเกิดขึ้น ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียดแล้วก็ไม่ไม่ไม่เข้าถึงภาวะที่เราเรียกว่าแบบภาวะสมดุลนะเนาะ แต่ทีนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นครับตรงที่ว่า แต่หายใจเข้ากับหายใจออกมันลิงก์กับกายจริงๆอย่างที่โน้ตบอกคุณครูเลยพูดแบบนั้นฉะนั้นขออนุญาตให้ทุกคนนั่งตัวตรงอ่านั่งตัวตรงแล้วเดี๋ยวเราทำท่าหนึ่งท่ากัน ทีนี้นะโน้ตยังไม่พูดเรื่องหายใจเข้าหายใจออกนะครับให้ทุกคนเอาสองมือแตะหัวเข่าหรือแตะพักไว้ที่ขานะและหลังจากนั้นก็กวาดแขนของเราขึ้นไปบนฟ้า อ่าประนมมือแล้วก็ลดแขนลงข้างลำตัววางที่เดิมอ่าขออีกสองทีครับกวาดแขนของเราขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ลดมือลงกลับมาที่เข่า อ่า ขออีกทีหนึ่งครับ สุดท้ายกวาดแขนขึ้นไปบนฟ้า แล้วก็ลดตัวลงกลับมาที่เดิม อ่า ลดแขนลงกลับมาที่เดิม อันนี้ผมไม่พูดเรื่องลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ พอจะบอกโน้ตได้ไหมว่าตอนกวาดแขนขึ้นลมหายใจอะไรครับ
เข้า
เนาะ พิมพ์มาบอกก็ได้ <laughs> คือไม่ต้องพิมพ์ก็รู้ว่าเธอเข้าใจปะ นะครับ เนาะ แล้วก็ตอนเอาแขนลงเป็นหายใจอะไรครับ
อ๋อ
ออกเนาะ ด้วยกลไกกล้ามเนื้อเนาะ เดี๋ยวเราใน อี พี หน้าๆอาจจะเชิญครูโอเนาะ หรือว่าเอ่อเกี่ยวกับทาง อนาโตมี เนี่ยเข้ามาคุยกันว่ากลไกของการขยับกระบังลมซี่โครงและกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีผลต่อการหายใจเข้าหายใจออกอย่างไรเนาะ แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยคุณครูเนี่ยเขาไกด์เนี่ยหายใจเข้ากวาดแขนของเราขึ้นไปบนฟ้าหายใจออกพับตัวกลับลงมาเนี่ยมันเป็นกลไกที่ว่าตอนเรากวาดแขนขึ้นลมมันเข้าพอดี แล้วตอนเราเอาลงเนี่ยก็ลมมันออกพอดี ฉะนั้นหลักการง่ายๆถ้าเราจะมองว่าถ้าเราต้องการยืดให้เป็นหายใจเข้า แต่ถ้าเราต้องการอะไรเป็นพับๆหรือโค้งจะเป็นหายใจออก แต่เราอย่าไปจำแบบนี้เลยครับ เพราะบางคนจังหวะเขาไม่ได้หายใจออกแล้วเขากดลงได้ บางทีเขาอาจจะต้องเป็นหายใจเข้าก่อนแล้วค่อยลงก็เป็นไปได้ ซึ่งโน้ตเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนลมหายใจนักเรียน แต่โน้ตจะไกด์แบบนี้นะครับ สำหรับผู้ฝึกที่เป็นคุณครูที่กำลังสอน หรือนักเรียนที่กำลังจะเป็นผู้ฟัง โน้ตจะคุยแบบนี้ว่าพยายามหายใจปกติการไกด์ของครูหายใจเข้าหายใจออกนั้นเพื่อสร้างสมาธิแล้วก็เป็นไปตามกลไกกล้ามเนื้อ แต่ถ้านะครับเราไม่ตรงกันพยายามไม่ต้องปรับลมหายใจให้ตรงกัน ปล่อยลมหายใจธรรมดาสบายๆ เน้นเรื่องการขยับก่อนเน้นการสั่งการดูลมหายใจ ง่ายเลยจบนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าทำให้นักเรียนไม่อึดอัด อืม นะครับ
เท่ากับว่าถ้าอย่างคนที่เหมือนช่วงลมหายใจสั้นนะคะเราบอกว่าหายใจเข้าแล้วกวาดแขนขึ้นอย่างเงี้ยเขาอาจจะต้องหายใจออกทิ้งหนึ่งรอบแล้วหายใจเข้ากลับมาถึงจะยกแขนสุดก็คือเป็นอย่างนั้นก็ได้ไม่จำเป็นว่าหายใจเข้าต้องแบบ
ค่ะ อืม ถูก
<gasps> ขนาดนั้น
ใช่ มันมีท่าหนึ่งครับ ผมไม่แน่ใจว่านักเรียนรู้จักท่านี้ไหม เราเรียกว่าท่า cat and cow ที่มันเป็นท่าเหมือนท่าแบ็คพิงอะ
แผ่นหลัง
ที่มันแอนโค้งหลัง ท่าใบเตยอาสยามแนวคว่ำอะ อย่างเงี้ย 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 <laughs> ท่าเนี้ยครับ มี มีข้อสงสัยว่าตอนที่เราแอนหลังนะครับ อยู่ในท่าคลานแล้วแอนหลังเนี่ย บางคนหายใจออกแล้วแอนหลังดีกว่า อ่า แต่โน้ตหายใจเข้าแอนหลังดีกว่า
อืม
แล้วบางจังหวะโค้งหลังบางคนหายใจเข้าดีกว่า แต่โน้ตหายใจออกดีกว่า อืม ฉะนั้นแล้วเนี่ยโน้ตจะพูดว่า อ่า ไกด์ไปด้วยกันนะครับ เมื่อพร้อมหายใจเข้ายืดอกแอนหลัง แต่นักเรียนจะหายใจแบบใดก็ได้ หลังจากนั้นโค้งหลังแล้วหายใจเข้าหรือออกก็ได้ ทำอีก สี่ห้ารอบอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเป็นการไกด์เขา เราไม่ได้บังคับลมหายใจเขาอย่างเดียวเนาะ แต่ส่วนใหญ่คุณครูอ่ะก็ ก็เป็นไปตามลมตัวเองไงเราเอาตัวเองเป็นเป็นใหญ่ในคลาสอะเราก็เลยรู้สึกว่านักเรียนจำเป็นจะต้องตามเราตลอดซึ่งถ้าเราไม่มีชุดข้อมูลเนี้ยภาวะสมดุลมันจะไม่เกิดมันมีแต่ภาวะสร้างความประทับใจให้คุณครูมันไม่ได้อืมเนาะมันเป็นภาวะของนักเรียนที่จะต้องสมดุลฉะนั้นแล้วเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกเป็นเรื่องสำคัญละอีกหนึ่งอันที่เราเจอบ่อยๆเบียร์ก็คือหายใจอย่างไร มีในตำราเขียนไว้หนึ่งอันครับว่าในโลกนี้ไม่มีใครหายใจผิดเพราะถ้าหายใจผิดคือสิ้นชีวิตแต่ไม่เห็นมีใครตายสักทีเลยอ่ะในวงการโยคะแม้ว่าเขาหายใจไม่ตรงกับเราเนาะมันไม่มี
อืม
ไม่มีเรื่องนี้เด็ดขาดนะครับในมุมมองของโน้ตนะแล้วก็ในมุมมองของการเอาตำราที่เกี่ยวกับภาวะสมดุลเข้ามาเป็นฐานใหญ่นะแต่ถ้าเราคุยในเรื่องของว่าแบบต้องหายใจให้ตรงกับท่าเนี่ยเป็นโยคะประยุกต์เนี่ยอันนี้อีกเกมนึงนะครับต้องคุยกันแบบนี้ก่อนเนาะเพราะว่าบางโรงเรียนเขาจำเป็นต้องบังคับจริงๆนะต้องคุยกันแบบนี้ก่อนว่าบางสไตล์จำเป็นจะต้องให้หายใจแบบนั้นคือคุณต้องหายใจตามสิ่งนั้นจริงๆเนี่ยแต่สำหรับโน้ตคือถ้าเราต้องการภาวะสมดุลคุณแค่ไปบังคับเขาขยับท่าก็ไม่สมดุลมากแล้วนะแถมไปบังคับลมหายใจเขาอีกอ่ะโอ้โหทรมานเลยค่ะทีนี้เนาะอืม
อืม จมูก
แต่ทีนี้มันจะมีอันนึงเนาะคือเป่าปากได้ไหมคะครู ภาวะเป่าปากในการฝึกโยคะเนี่ยสำหรับโน้ตเจอนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณดีไซน์กระบวนท่าทำให้นักเรียนอ่ะอาจจะล้าหรือเหนื่อยเกินแล้วลมหายใจทางจมูกไม่พอ เราก็เลยต้องรีบหายใจทางปากเพื่อช่วยทำให้มัน release พอทีนี้มันมีอนุโลมได้ไหมคะครูว่าเราหายใจทางปากบางจังหวะอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆโน้ตเลยมองว่าการดีไซน์ของคุณครูต่างหากที่ทำให้ลมหายใจของนักเรียนอ่ะมันเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยกลายเป็นว่าต้องขอลมทางปากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณดีไซน์ให้มาให้พอดีแล้วตัวนักเรียนรู้ว่ามันพอดีคืออะไร โน้ตว่าการหายใจทางปากไม่ค่อยมีนะอืมโอว่าไงขอแนะนำสักสองสามนาทีครับครูโอ
สวัสดีค่ะ ก็ใช่เนาะธรรมดาแล้วเวลาฝึกอาสนะโยคะ
อืม
มันจะต้องสมดุลแล้วก็พอเหมาะกับสุขภาพกายของเรา แต่ทีนี้พอในคลาสโยคะมันเป็นสุขภาพกายของครูไง
อืม
ดังนั้นเวลาที่เราทำคลาสแล้วเราทำตามครูอะ จังหวะของเราเนี่ยอาจจะเร่งเกินกว่าสุขภาพของเรา ทีนี้ร่างกายในระบบกระบวนการก็คือลมหายใจที่มันมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในพวกไมโตคอนเดรียในเซลล์ร่างกายเยอะเกินไป
อืม อื ม
มัน release ออกไม่ทันด้วยลมหายใจทางจมูก เราก็เลยต้องหายใจออกทางปากเพื่อเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกให้ทัน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพวกแบบท่าที่มันเป็นใช้แรงเนาะ
อืม
พวกนักรบ
อืม
นักรบ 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 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่จะไม่ค่อยมาแบบตอนจบเราจะไม่หายใจทางปาก
อืม
แต่
เออ
ก็หายใจทางปากในท่าจบได้ ถ้าวันนั้นเรามีความเครียดทางด้านจิตใจ
อืม อืมใช
เพราะฉะนั้นความเครียดมันมีเครียดทางกายเนาะกับเครียดทางใจ
่
ก็คือมันมีมลพิษอยู่ในร่างกายนั่นเอง
อืม
เราก็เลยหายใจออกทางปากเพื่อช่วย release มลพิษนั้น นั่นแหละก็ไม่มีถูกผิด
อืม อืม
ขอบคุณเจ้า
อืมขอบคุณครูโอเลยครับเนาะโดยรวมจริงๆนะโนชอบไอเดียครูโอเพราะจริงๆเอออันนี้คือแบบทำงานร่วมกันมาแล้วก็เป็นเพื่อนทางโยคะนะครับครูโอเนี่ยตามได้นะคือแกก็จะสอนมินิมอลโยคะเนาะแล้วก็จะเป็นโยคะถ้าเป็นสายบ้านเราเราจะเรียกต่อนยอนนะฮะก็คือ <laughs> ทำน้อยแต่ได้ประสิทธิผลนะครับลงทุนน้อยแต่ได้ผลมากแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเรียกว่าหายใจทางปากได้ไหมคะเอาของครูโอไปใช้เนาะแล้วก็โน้ตก็บอกว่าอนุโลมใช้ได้นะครับแต่ถ้ามันเกิดถี่และบ่อยตลอดเวลาโน้ตคิดว่า sequence หรือการร้อยเรียงอาสนะในวันนั้นอาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องภาวะโปร่งๆเพราะมันเป็นภาวะที่จำเป็นจะต้องดึงลมแบบแห่แห่ออกมาตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับโน้ตเนี่ยใครเคยฝึกกับโน้ตจะเจอคำว่าเดี๋ยวเราซายซายหรือการถอนลมหายใจเนาะพอทำไปสักพักนึงเราเราซายกันหน่อยอะไรเงี้ยคือเป็นการ release ออกให้หมดมากกว่าเดิมเพราะว่าจริงๆการหายใจออกทางปากมันเป็นการช่วยจริงๆเราก็เลยรู้สึก ฮ่า อย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าสบายตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ